โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ หนองบัวลำภู ตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ 3 ตำบลโพธิ์ชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู มีพื้นที่ทั้งหมด 73 ไร่ โดยมีนายกฤษดาแก้วสิริบัณฑิต ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีนางสาวจุฬาลักษณ์วงศ์คำจันทร์ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์หนองบัวลำภู เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพดีเยี่ยม ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานสากล จัดการเรียนรู้ที่เป็นไปตามแนวทางการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 มีระบบการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารจัดการทั้งโรงเรียน ผลงานดีเด่นของโรงเรียน โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินได้รับเกียรติบัตรรางวัลดีเด่นสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2562 ถึงปีพุทธศักราช 2565 ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 4 ปีติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนได้รับการแต่งตั้งเป็นหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน หน่วยที่ 2 ของจังหวัดหนองบัวลำภู ได้รับเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาแบบออนไลน์ โรงเรียนได้เป็นตัวแทนการแข่งขันการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ ประเภทหญิง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในระดับเขตพื้นที่ เข้าไปแข่งขันในระดับภาคที่จังหวัดร้อยเอ็ด